สวัสดีครับ นี่เป็น episode แรกของ Dig Deep นะครับกับ The Better นะครับเราจะมาพูดเรื่อง Deep Deep เรื่องลึกๆกันนะฮะที่บางคนหรือหลายคนอาจจะไม่รู้ หรือคิดว่ารู้แล้ว อาจจะต้องคิดไปอีกครั้งว่านี่เราไม่รู้หรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะฮะ Dig Deep episode นี้เราจะคุยเรื่องกระแส ที่มันแรงที่สุดคือตอนนี้นะฮะก็คือเรื่องครูกายแก้วนะครับผมว่าหลายคนก็คงจะรู้แล้วว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงครับเรื่องที่มาเนี่ยเป็นปัญหาที่สุดของครูกายแก้วนะครับอย่างที่รู้ว่า คนที่โปรโมทเนี่ยหรือเรียกว่าเป็นสานุศิษย์ทั้งหลายเนี่ยเขาบอกว่าครูกายแก้วเนี่ยเป็นครูของกษัตริย์เขมรโบราณนะครับที่ชื่อพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ ก็ในเมื่อครูกายแก้วเนี่ยโดนอ้างอย่างนี้นะครับผมก็เลยสงสัยว่าแล้วคนเขมรเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของนะครับเป็นลูกหลานของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยเขาคิดยังไงกับเรื่องครูกายแก้วนะครับผมก็เลย list คำถามมานะครับว่า ตกลงแล้วเนี่ยคนเขมรคิดยังไงกับเรื่องครูกายแก้วนะครับแล้วก็ คนเขมรเนี่ยที่เป็นผู้ที่มีความรู้เนี่ย เขารู้จริงๆหรือเปล่าว่าครูกายแก้วมาจากไหนนะฮะผมก็เลยไปค้น เว็บไซต์โซเชียลเน็ตเวิร์กของคนกัมพูชากันมานะครับว่าคนกัมพูชาเขาคิดยังไงนะครับ เอาก่อนอื่นนะครับก่อนที่ไปถึงจุดนั้นนะครับสรุปกันก่อนเลยว่า ครูกายแก้วเนี่ยที่อ้างกันว่าเป็นอาจารย์ของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับซึ่ง The Better ก็บอกไปแล้วว่าไม่จริงนะครับนะนักประวัติศาสตร์คนอื่นก็ยืนยันมาแล้วว่าพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดไม่มีครูชื่อครูกายแก้วเลยนะครับส่วนจะชื่อครูอะไรนั้นนะครับเราไปอ่านกันใน The Better ต่อได้นะครับแล้วก็มีเรื่องน่าสนใจก็คือมีชาวเน็ตคนไทยนะครับจากแถว ภาคจังหวัดในภาคอีสานใต้นะครับเช่นจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษซึ่งเป็นเขตวัฒนธรรม ของเขมรนะครับหรือว่าเรียกกันว่าเขมรสูงนั่นเอง บอกว่า ครูกายแก้วเนี่ยจริงๆไม่ใช่เทพไม่ใช่อะไรหรอกครับเป็นสิ่งที่เรียกว่าจราบนะครับจราบนะครับจราบนี่เป็นผีประเภทหนึ่งนะครับในภาษาเขมรนะครับ รวมๆก็คือเป็นผีที่ให้โทษนะครับเป็นผีไม่ดีนั่นเองนะครับดังนั้นนะฮะคนเจ้าของวัฒนธรรมเขมรใน ประเทศไทยก็ยืนยันมาแล้วนะครับว่าครูกายแก้วน่าจะเป็นสิ่งที่ให้โทษนะฮะอันนี้เป็นทัศนคตินะฮะเป็นมุมมองของคนที่อยู่ในวัฒนธรรมเขมรนะครับส่วนลูกศิษย์ลูกหาจะมองว่าเป็นเรื่องดีอันนี้ก็ไปเคลียร์กันเองก็แล้วกันนะครับผมก็ นำเสนอแง่มุมนะฮะหลายๆแง่มุมเอาละครับมาดูกันว่าคนเขมรที่กัมพูชาคิดยังไงนะครับเนื่องจากว่าครูกายแก้วถูกอ้างว่ามาจากกัมพูชานะครับคนเขมรรู้ข่าวแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาถูกอ้างนะครับตกลงแล้วคนเขมรเอาไงกันแน่เป็นของเราหรือเปล่านะครับผมจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟังกันแล้วกันว่าคอมเมนต์ก่อนเดี๋ยวจะไปถึงว่าผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าไงนะคนคอมเมนต์คนกัมพูชาหลังจากที่ได้ทราบข่าวว่า มีการตั้งรูปครูกายแก้วกลางกรุงเทพนะครับความเห็นนี้บอกว่า <coughs> คิดว่าคนไทย ทำคุณไสยเพื่อชิงดินแดนกัมพูชากับเวียดนามความเห็นนี้บอกอย่างนี้เลยครับก็ตั้ง ตั้งครูกายแก้วเนี่ยเพื่อทำพิธีคุณไสยนะครับนี่คือความคิดแบบเขมรมากๆนะครับเหมือนกับคนไทยนั่นเองก็คือเชื่อเรื่องไสยศาสตร์นะครับแล้วปรากฏว่าคนไทยคนเขมรตอนนี้ก็มีเรื่องมีราวเรื่องเคลมโบเดียเรื่องอ้างวัฒนธรรมกันนะคนเขมรก็รู้สึกระแวงคนไทยว่าเฮ้ยทำพิธีอะไรอีกแล้วหรือเปล่าก็เราก็อย่าลืมนะครับว่าคนไทยกับคนเขมรเคยทะเลาะกันเรื่องปราสาทพระวิหารกันอยู่เขาพระวิหารนะครับแล้วก็มีเรื่องกันอ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของวัฒนธรรมเรื่องโขนเรื่องการแต่งกายนี่คนเขมรกับคนไทยก็ระแวงกันอยู่นะครับในโซเชียลก็ทะเลาะกันใหญ่เลย ความเห็นนี้ก็บอกว่าเฮ้ยครูกายแก้วนี่มันเป็นเรื่องการทำคุณไสยหรือเปล่านะครับความเห็นนี้ด่าแรงเลยนะครับว่าด่าว่าพวกเปรต โฆษณาว่าเป็นภาพศิลปะเขมรแบบบายนนะครับก็คือคือต้องย้อนไปก่อนว่าพวกลูกศิษย์ลูกหาครูกายแก้วเนี่ยก็อ้างว่ามีภาพครูกายแก้วสลักไว้ที่ปราสาทหินเขมรนะฮะหรือว่าปราสาทบายนปราสาทนครวัดอะไรทำนองนี้นะครับคนเขมรคนนี้ก็บอกว่าด่าเป็นพวกเปรตเลยทีเดียวนะครับผมไม่ได้เขียนเองนะครับคนเขมรเขาเขาเขียนว่าอาเปรตนะครับภาษาเขมรก็คือพวกเปรตนะพวกอาเปรต เรียกว่าด่าก็ได้นะครับผมไม่ได้ด่าเองย้ำอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน อีกความเห็นความเห็นนี้บอกว่า มีแต่พวกเสียมที่บอกว่ารูปนี้อยู่นครวัดนะครับพวกเสียมเนี่ยก็คือเป็นคำที่คนเขมรใช้เรียกคนไทยนะฮะเรียกแบบ ดูดูแคลนดูถูกนิดหน่อยนะครับเรียกว่าพวกเสียมบอกว่ารูปนี้อยู่นครวัดนะครับก็ย้อนไปอีกนะครับอย่างที่บอกไปว่าลูกศิษย์ลูกหาครูกายแก้วก็บอกว่ามีหลักฐานว่าครูกายแก้วเนี่ยสลักไว้ที่ปราสาทนครวัดนะครับซึ่งอย่าไม่ไม่ต้องไปถึงคนเขมรแล้วครับครูบาอาจารย์ในเมืองไทยนะครับ ที่มีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ก็บอกมาแล้วว่ามันไม่มีนะครับรูปครูกายแก้วที่อ้างว่าสลักที่ปราสาทนครวัดเนี่ยเป็นรูปที่สลักเนี่ยสมัยตรงกับสมัยอยุธยานี่เองนะครับไม่ได้ย้อนไปไกลถึงสมัยพระเจ้าชัยรามันที่เจ็ดแล้วอีกอย่างหนึ่งรูปที่สลักไว้เนี่ย ไม่ใช่รูปครูอะไรที่มีปีกหรอกครับเป็นรูปครูถือเอ่อแส้นะครับถือถืออย่างเงี้ยนะครับ ไปดูรูปกันเองในเน็ตนะเยอะแยะดีนะครับ อ่ะอีกความเห็นหนึ่งบอกว่า พิมพ์อังกฤษคำเขมรคำบอกว่า original Thailand อันนี้เหมือนด่านิดหน่อยก็คือเหมือนกับว่าคนไทยนี่คิดกันเอาเองนะเขมรไม่รู้เรื่อง ความเห็นนี้นะครับคล้ายๆกับความเห็นแรกๆบอกว่า เป็นของพวกเล่นของในเมืองไทยไม่เกี่ยวกับคนเขมรอย่างที่คนไทยบอกนะอันนี้ยืนยันเลยว่า พวกเล่นของนะพวกเล่นคุณไสยในเมืองไทยก็ทำกันเองนะครับ ความสุดท้ายนะครับที่ผมยกมาอันนี้มีเหตุผลบอกว่าไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนความเชื่อที่ไร้เหตุผลเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นอันนี้ อันนี้แม้แต่คนเขมรซึ่งในเมืองไทยเนี่ยมีภาพลักษณ์ว่าเออชอบเล่นของอะไรทำนองนี้นะครับก็ยังบอกว่าอันนี้เป็นความเชื่อที่ไร้เหตุผลนะครับ อันนี้เป็นความเห็นของชาวเน็ตเขมรทั่วๆไปก็ไม่ได้ลงลึกว่า เขาคิดยังไงอ่ะหรือว่ามีที่มายังไงนะฮะอันนี้ เราจะลงไปลึกกว่านี้ว่า คนกัมพูชาเขาคิดว่ามันมาจากไหนกันแน่ในเมื่อในประเทศกัมพูชาไม่มีนะครับ บางคนบอกว่า นี่คือความเชื่อร่วมสมัยที่คนไทยสร้างขึ้นมาเองโดยอิงกับความเชื่อเรื่องซาตานนะครับ เป็นปรัชญาที่ต่อต้านพระเจ้านะครับเพราะว่าเรื่องรูปลักษณ์ของครูกายแก้วเนี่ยฮะ ที่มีปีกมีเล็บยาวมีเขี้ยวอะไรพวกนี้มันคล้ายๆกับรูปรูปรูปปั้นหรือรูปวาดของลูซิเฟอร์หรือว่ารูปซาตานในความเชื่อของศาสนาคริสต์นะครับ ความเห็นนี้ก็บอกว่าไอ้ความเห็นเนี่ยนะเออความเชื่อเนี่ยมันเป็นความเชื่อที่เหมาะสำหรับคนชั่วนะครับ ผมไม่ได้พูดเองนะครับอันนี้ความเห็นคนเขมร อีกความเห็นหนึ่งอันนี้มีเหตุผลน่าฟังนะครับบอกว่า คนไทยบูชาผีกระหังนะครับ ซึ่งในเมืองไทยก็บอกว่าเออรูปครูกายแก้วเนี่ยเหมือนผีกระหังแต่คนคนเขมรคนนี้ก็บอกเพิ่มอีกนิดนึงครับบอกว่าคำว่ากระหังเนี่ยซึ่งหมายถึงผีกระหังในประเทศไทยนะครับในภาษาเขมรเนี่ยคำว่ากระหังเนี่ยแปลว่าผีอาบเพศบุรุษนะครับต้องอธิบายหน่อยผีอาบคืออะไร ผีอาบนะครับไม่ใช่อาบน้ำผีอาบในภาษาเขมรแปลว่าผีกระสือนะครับผีอาบเพศเพศบุรุษก็คือผีกระสือเพศบุรุษก็คือกระหังนั่นเองนะครับ ผีอาบในคนในความเชื่อของคนเขมรเนี่ยนะครับหมายถึงว่า หรือคนหรือผีกระสือในเมืองไทยนะหมายถึงผู้หญิงที่เล่นของฮะหมอผีหมอผีที่เป็นผู้หญิงนั่นแหละ แล้วก็เล่นของจนของเข้าตัวก็เลยกลายเป็นผีกระสือนะครับ ผีกระหังก็เช่นกันก็คือผู้ชายที่เป็นหมอผีแล้วก็เล่นของจนเข้าตัวก็กลายเป็นผีกระหังอันนี้คนเขมรนะครับความเชื่อนี้เขมรมากๆเลยนะครับเพราะอิงกับเรื่องคุณไสย อีกความเห็นสุดท้ายนะฮะส่วนใหญ่ในท่ามกลางทฤษฎีต่างๆที่มันดูเป็นไสยศาสตร์เนี่ยก็จะมีคนที่มีเหตุผลอยู่ คนนี้ก็บอกว่านี่คืออสุรกายไม่ใช่เทพเจ้าเขมร นะครับ คือแม้แต่คนเขมรเองก็ไม่ยอมรับว่าครูกายแก้วเป็นของตัวเองแถมยังด่าไล่ไปอีกว่าคนไทยไปคิดเอาเองเอารูปผีรูปสางที่ไหนไม่รู้มาเป็นมาเป็นของของคนเขมรอ้างเป็นของเขมรนะครับเอาละครับมาปิดท้ายนะฮะ ตกลงแล้วคนเขมรคนกัมพูชาที่มีความรู้เนี่ยอย่างนักประวัติศาสตร์เขาคิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับ ก่อนที่จะอ่านรายการนี้นะครับเผอิญว่าทางสถานีโทรทัศน์ที่กัมพูชาเนี่ยไปสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ เขมรโบราณนะครับชื่อดรรส จันทรบุตรนะครับท่านบอกว่านะครับไม่มีชื่อหรือรูปสลัก ใดๆเลยที่ถูกจารึกไว้บนปราสาทเขมรเอ่ยถึงคนที่ชื่อว่าครูกายแก้วนะครับและก็เอกสารจากสำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบุรพาทิตนะครับ ซึ่งได้ศึกษาจารึกภาษาเขมรเป็นเวลาเกือบหนึ่งร้อยปี จารึก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แผ่นที่เป็นภาษาเขมรโบราณนะครับแล้วหนังสือภาษาฝรั่งเศสหกเล่มไม่มีชื่ออาจารย์กายแก้วเลยหรือว่าครูกายแก้วเลยนะครับสำนักฝรั่งเศสในปลายบุรพาทิตก็คือสำนักของฝรั่งเศสนะครับสมัยอาณานิคมแล้วก็ยังทำงานอยู่ในกัมพูชาทุกวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นสำนักที่ศึกษาเรื่องโบราณคดีและประวัติศาสตร์ของเขมรไม่มีเอกสารใดๆนะครับการศึกษาจารึกภาษาเขมรเป็นพันๆแผ่น ไม่มีนะครับคำว่าครูกายแก้วนะครับ นี่คือข้อสรุปนะครับจากระดับชาวเน็ตนะครับจากระดับผู้รู้บ้างไม่รู้บ้างจนถึงระดับผู้รู้จริงของประวัติศาสตร์เขมรยืนยันแล้วนะครับว่าที่เขมรไม่มีสิ่งที่เรียกว่าครูกายแก้วนะครับ ก็คงจะตัดความกังวลของคนไทยไปได้แล้วนะครับว่าสรุปแล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาหรือว่าเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงนะครับ โดยความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยเราจะติดตามเรื่องเอ่อเครื่องรางของขลังมาหลายปีนะครับผมคิดว่ากรณีครูแก้วเนี่ยเป็นกรณีที่ถูกขุดคุยเยอะที่สุดกรณีหนึ่งนะครับเทียบกับกรณีที่ถูกอ้างเรื่องประวัติศาสตร์อย่างเช่นกรณีเครื่องรางจตุคามรามเทพเนี่ยนะครับซึ่งมีการพยายามโยงประวัติศาสตร์เหมือนกันเนี่ยเรื่องครูกายแก้วเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่เลื่อนลอยที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยินมานะครับไม่มีการโยงกับประวัติศาสตร์อะไรเลยนะครับพูดง่ายๆคือ จะไม่น่าจะใช้คำนี้นะพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับยกเมฆขึ้นมานั่นเองนะครับแต่ก็อย่างว่าแหละครับเรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อนะฮะบางทีเนี่ยประวัติศาสตร์ก็อาจไม่บันทึกไว้ก็ได้นะหรืออาจจะเป็นเรื่องของความลี้ลับอะไรต่างๆนานานะครับผมพยายามที่จะไม่ใส่ความเห็นส่วนตัวแล้วกันจะจะพูดถึงประสบการณ์ส่วนตัวนะครับเอาเป็นว่าสรุปแล้วที่กัมพูชาไม่มีสิ่งที่เรียกว่าครูกายแก้วนะครับคงจะชัดเจนแล้วในวันนี้ครับ